ครับวันนี้ร้านทรัพย์โสภณนะครับมีสินค้าดีๆนะครับเป็นชุดตีน้ำบ่อกุ้งนะครับ เป็นระบบมอเตอร์นะครับสองแรงสองสายนะครับ เป็นไฟสองสายไฟบ้านนะครับแล้วก็แท่นเกียร์โตโยต้านะครับสภาพโดยรวมที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบไฟลองให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะเกียร์ปกติทุกอย่างนะครับมอเตอร์ปกติทุกอย่างนะครับ นี่นะฮะ ชุดตีน้ำบ่อกุ้งบ่อปลานะครับมาพร้อมมอเตอร์กันเลยนะครับมอเตอร์ดีนะครับเป็นมอเตอร์จีนก็จริงแต่ว่าเป็นมอเตอร์ใหม่นะครับ สภาพของมอเตอร์กับแท่นนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับ นี่นะฮะ ท่านใดสนใจนะครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้านะครับ สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับตัวแท่นไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วนะครับซีลปกติแห้งนะครับตัวมอเตอร์ก็เดินสนิทไม่มีกระพือไม่มีสั่นนะครับ นี่นะฮะ เราลองให้ดูเลยนะครับผมนี่เกียร์ครับ นี่ฮะ เข้าได้ปกติทุกเกียร์ครับ นี่นะครับ หนึ่ง สอง สามนี่ครับ ใช้ได้ทั้งหมดสี่เกียร์เลยนะครับ นี่นะฮะปกติหมดครับ อ่าครับสนใจก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับ นี่นะครับนิ่งเลยครับเดินนิ่งๆเลย ลูกเกียร์เป็นของโตโยต้านอกนะครับแล้วก็มอเตอร์เป็นของจีนครับแต่ว่าเป็นของใหม่นะครับมอเตอร์ใหม่ นะครับ ครับฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube อ่าร้านทรัพย์โสภณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ ทีนี้ ครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคากันนิดนะครับ ก่อนจะจากกันคลิปนี้นะครับ ชุดนี้นะครับอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งมอเตอร์ได้ทั้งแท่นเกียร์ครบเลยนะฮะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ รับเองหน้าร้านมีส่วนลดนะครับ อ่าชักไฟเรียบร้อยครับผม นะฮะรับเองก็มีส่วนลดนะครับแล้วก็ ยังไงก็สนใจมาสอบถามได้ได้นะครับที่ร้านทรัพย์โสภณ สวัสดีครับสวัสดีครับลาก่อนนะครับ